สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Krittiya มีวิธีการจับผ้าบนหุ่นให้เป็นชุดมาฝากกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีวิธีการทำยังไงสนุกสนุกซึ่งทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็คือหุ่นนะคะ หุ่นผ้า แล้วก็ผ้าที่เราจะต้องมาจับ แล้วก็เข็มหมุดนะคะ กรรไกร หรือบางท่านอาจจะมีแบบอยู่แล้ว ก็คือแบบสเก็ตนะคะ ว่าเราจะทำตามแบบได้ยังไง หรือเราอาจจะจินตนาการได้เลยค่ะ ว่าเราจะทำเป็นชุดแบบไหน ตามใจฉันได้เลยนะคะ เรามาทำกันสนุกสนุกนะคะ ลองดูกันนะคะ ว่าทำยังไงกันค่ะ จับผ้าให้เป็นผ้าเฉลียงหรือมุม สี่สิบห้า องศานะคะ เพราะผ้าเฉลียงนั้นการที่เราจับถ่วงจะได้เป็นรอนที่สวยแล้วก็ทิ้งตัวอย่างเป็นธรรมชาติ จับไปตามหุ่นเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆ เมื่อช่วงตัวเสร็จแล้วให้ตกแต่งด้านข้าง โดยใช้ผ้าเป็นแนวเฉลียงนะคะ ตกแต่งดอกจัดดอกได้ตามสไตล์ของคุณเลยค่ะ การจับเดรปนะคะ ให้เรากัดไปตามหุ่น รูปร่างของหุ่นให้เข้ารูป ทำไปเรื่อยๆ ให้สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีจับผ้าบนหุ่นให้เป็นชุด หวังว่าหลายๆท่านคงจะได้ประโยชน์บ้าง หรือเอาไปลองทำ ลองฝึกกันดูนะคะ เราสามารถทำได้จากจินตนาการของเราว่าเราอยากจะได้ชุดแบบไหน เราสามารถลงมือบนหุ่นได้เลย หรือเราอาจจะมีรูปแบบที่เราสเก็ตไว้แล้ว หรือรูปแบบที่ลูกค้าต้องการ เราก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Krittiya ด้วยนะคะ โอกาสหน้าจะได้มีคลิปดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาฝากอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ